เฮ็ดอีหยัง นี่ก็มีงานเนาะที่บ้านกำลังจัดเตรียมกันเนาะ นี่อาจารย์วันนี้จะมีงานนะคะที่บ้าน จะมีงานเนี่ยมีสองแบบนะไม่ใช่ว่ามีไม่ใช่ว่าที่นี่ไม่ได้ใช้แบบทันสมัยนะคะ แบบแก๊สก็มี แต่เขาอาจารย์ใหญ่เนี่ยอาจารย์ใหญ่ร้านก็เป็นอาจารย์ <laughs> ทำพิธีลำแถนลำผีฟ้าเนาะพี่น้องลำผีฟ้าเนาะ ลำผีฟ้ามอภาษาสวยเขาเรียกนี่ก็ ส่งงานตอนเช้า วันนี้ก็จะมีการเตรียมการแม่ครัวมีแต่คุณป้าคุณยาย คุณป้าคุณยาย
มาได้จ้ามาได้จ้า
กำลัง ผีฟ้าเนาะพี่น้องเนาะต้องมีดอกนี้นะถ้าไม่มีดอกนี้จะจัดงานไม่ได้นะคะ กำลังจัดพิธีวาง อันนี่ยังก็ วันนี้ก็จะมีการเตรียมการแม่ครัวมีแต่คุณป้าคุณยาย คุณป้าคุณยาย
มาได้จ้ามาได้จ้า
กำลัง เขานิยมใช้กันแบบนั้นค่ะ ไฟฟ้าก็มีแต่เขาไม่ใช้ค่ะ เขานิยมใช้แบบโบราณ จะมีงานนะคะ มาดูแล้วพี่น้องเดี๋ยวพัฒนาจะเห็นอาจารย์ใหญ่เนี่ยอาจารย์ใหญ่ร้านก็เป็นอาจารย์ <laughs> ทำพิธีลำแถนลำผีฟ้าเนาะพี่น้องลำผีฟ้าเนาะ ลำผีฟ้ามอภาษาสวยเขาเรียก <laughs> แม่ครัว
กำลังทอดเนื้ออยู่จ้า
กำลังถอดเนื้ออยู่จ้า
แซ่บแซ่บมัน
มีอะไรมีทอดเนื้อมีแกง
ทอดเนื้อแกงฟักทอง
แซ่ว่ามอ คนไทยเขาเรียกว่ารำผีฟ้า คนลาวอีสานเขาเรียกว่ารำแถน รำแถนแถนเขาว่ารำแถนเนาะพี่น้องเนาะก็จะ วันนี้ก็จะมีการเตรียมการแม่ครัวมีแต่คุณป้าคุณยาย คุณป้าคุณยาย
มาได้จ้ามาได้จ้า
กำลัง มานะคะ ฝั่งนี้ก็กำลังเตรียมพิธีตรงนี้ก็จะเป็นลานการแสดงเด้อพี่น้องเด้อ ตรงนี้ก็เป็นลานการแสดงก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะวันนี้ก็พัฒนาก็ยังอยู่ที่สุรินทร์อยู่นะคะบ้านเกิดเนาะสุรินทร์เป็นคนสวยเนาะ พัฒนาไม่ใช่คนลาวเด้อพี่น้องว่ามอ คนไทยเขาเรียกว่ารำผีฟ้า คนลาวอีสานเขาเรียกว่ารำแถน รำแถนแถนเขาว่ารำแถนเนาะพี่น้องเนาะก็จะย้อนแสงเนาะ นี่เป็นลานการแสดงเนาะเดี๋ยวจะอีกหน่อยก็จะมีการแสดงตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวพัฒนาจะทำคลิปดูต่อ จากคลิปนี้นะคะตอนคลิปไปเบิ้งเด้อ จะมีงานอะไร รำนางฟ้ารำแถนเนาะพี่น้องเนาะขอมาเบิ้งเด้อที่จะเฮ็ดให้เบิ้งสิถ่ายคลิปให้เบิ้งประเพณีทางบ้านพัฒนาคลิปให้เบิ้งเด้อ จะมีงานอะไร รำนางฟ้ารำแถนเนาะพี่น้องเนาะขอมาเบิ้งเด้อที่จะเฮ็ดให้เบิ้งสิถ่ายคลิปให้เบิ้งประเพณีทางบ้านพัฒนา <laughs> แม่ครัว
กำลังทอดเนื้ออยู่จ้า
กำลังถอดเนื้ออยู่จ้า
แซ่บแซ่บมัน
มีอะไรมีทอดเนื้อมีแกง
ทอดเนื้อแกงฟักทอง
แซ่ <laughs> แม่ครัว
กำลังทอดเนื้ออยู่จ้า
กำลังถอดเนื้ออยู่จ้า
แซ่บแซ่บมัน
มีอะไรมีทอดเนื้อมีแกง
ทอดเนื้อแกงฟักทอง
แกง บานๆเนาะ หุงข้าวเนี่ยหุงข้าวใช้หม้อ หุงธรรมดาเด้อพี่น้องไม่ได้ใช้เตาไม่ได้ใช้ เตาไม่ได้ใช้ หม้อไฟฟ้าเส้นป่นปลาทูแกงฟักทองแกงวุ้นเส้นแกงสารพัดแกง
โอ้ยก็กินคือบ้านเฮานะจ้ากินคือธรรมชาติ
แมนแล้วมี อุ้ยแบบแซ่บผักสะเดาขาดบ่ได้เด้อพี่น้องผักสะเดากำลังไหว้สวัสดีแซมทรายไม่ถึงว่าพี่น้อง
จ้าบ้านเรา
บายบาย อันนี้ก็ ส่งงานตอนเช้า ไหว้สวัสดีแซมทรายไม่ถึงว่าพี่น้อง บายบาย ไหว้สวัสดีแซมทรายไม่ถึงว่าพี่น้อง บายบาย คลิปไปเบิ้งเด้อ จะมีงานอะไร รำนางฟ้ารำแถนเนาะพี่น้องเนาะค่ะมาเบิ้งเด้อที่จะเฮ็ดให้เบิ้งสิถ่ายคลิปให้เบิ้งประเพณีทางบ้านพัฒนาของไหว้บรรพบุรุษบรรพูดอันนั้นกำลังเตรียมของกราบไหว้ ทางนี้ก็หนึ่งเตาใส่เตาฟืนเด้อพี่น้อง ใส่เตาฟืนแบบของไหว้บรรพบุรุษบรรพูดอันนั้นกำลังเตรียมของกราบไหว้บานๆเนาะ หุงข้าวเนี่ยหุงข้าวใช้หม้อ หุงธรรมดาเด้อพี่น้องไม่ได้ใช้เตาไม่ได้ใช้เตาไม่ได้ใช้ หม้อไฟฟ้าบานๆเนาะ หุงข้าวเนี่ยหุงข้าวใช้หม้อ หุงธรรมดาเด้อพี่น้องไม่ได้ใช้เตาไม่ได้ใช้เตาไม่ได้ใช้หม้อไฟฟ้านิยมใช้กันแบบนั้นค่ะ ไฟฟ้าก็มีแต่เขาไม่ใช้ค่ะ เขานิยมใช้แบบโบราณ จะมีงานนะคะมาดูแล้วพี่น้องเดี๋ยวพัฒนาจะเฮ็ด วันนี้ก็จะมีการเตรียมการแม่ครัวมีแต่คุณป้าคุณยายคุณป้าคุณยาย
มาจ้า มาได้จ้ามาได้จ้า
กำลัง นี่ก็ ส่งงานตอนเช้า แกงป่นปลาทูแกงฟักทองแกงวุ้นเส้นแกงสารพัดแกง
โอ้ยก็กินคือบ้านเฮานะจ้ากินคือธรรมชาติ
แมนแล้วมี อุ้ยแบบแซ่บผักสะเดาขาดบ่ได้เด้อพี่น้องผักสะเดากำลังก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะวันนี้ก็พัฒนาก็ยังอยู่ที่สุรินทร์อยู่นะคะบ้านเกิดเนาะสุรินทร์เป็นคนสวยเนาะ
จ้าบ้านเรา
พัฒนาไม่ใช่คนลาวเด้อพี่น้องของไหว้บรรพบุรุษบรรพูดอันนั้นกำลังเตรียมของกราบไหว้วันนี้จะมีงานนะคะที่บ้าน จะมีงานเนี่ยมีสองแบบนะไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าที่นี่ไม่ได้ใช้แบบทันสมัยนะคะแบบแก๊สก็มี แต่เขาวิถีชีวิตแบบบ้านๆเนาะทำตามประเพณีจารีตเนาะของคนสวยของคนกุยของจังหวัดสุรินทร์เนาะลำแตนลำผีฟ้า อยู่หน้าเต้าแต่เช้าเด้อพี่น้อง <laughs> อยู่หน้าเตาแต่เช้าจ้าวันนี้ เช้ามืดเลย แบบแก๊สก็มีนะคะแต่ว่ามอ คนไทยเขาเรียกว่ารำผีฟ้า คนลาวอีสานเขาเรียกว่ารำแถน รำแถนแถนเขาว่ารำแถนเนาะพี่น้องเนาะก็จะวันนี้จะมีงานนะคะที่บ้าน จะมีงานเนี่ยมีสองแบบนะไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าที่นี่ไม่ได้ใช้แบบทันสมัยนะคะ แบบแก๊สก็มี แต่เขา ทั้งนี้ก็หนึ่งเตาใส่เตาฟืนเนาะพี่น้อง ใส่เตาฟืนแบบต้องเว้าสวย สวัสดีค่ะบ๊ายบายสวัสดีเขาบอกว่าจูงกะจูงกะแซมไซครบนะเด้อพี่น้องเด้อจูงกะแปลว่าเป็นปนปลาทูแกงฟักทองแกงวุ้นเส้นแกงสารพัดแกง
โอ้ยก็กินคือบ้านเฮานะจ้ากินคือธรรมชาติ
แมนแล้วมี อุ้ยแบบแซ่บผักสะเดาขาดบ่ได้เด้อพี่น้องผักสะเดากำลัง
จ้าบ้านเรา
อันนี้ก็จะมีการเตรียมการแม่ครัวมีแต่คุณป้าคุณยายคุณป้าคุณยาย
นะจ้า มาได้จ้ามาได้จ้า
กำลัง ปลานะคะ ฝั่งนี้ก็กำลังเตรียมพิธีตรงนี้ก็จะเป็นลานการแสดงเด้อพี่น้องเด้อ ตรงนี้ก็เป็นลานการแสดง <laughs> แม่ครัว
กำลังทอดเนื้ออยู่จ้า
กำลังทอดเนื้ออยู่จ้า
แซ่บแซ่บมัน
มีอะไรมีทอดเนื้อมีแกง
ทอดเนื้อแกงฟักทอง
เส้นนิยมใช้กันแบบนั้นค่ะ ไฟฟ้าก็มีแต่เขาไม่ใช้ค่ะ เขานิยมใช้แบบโบราณ จะมีงานนะคะมาดูเด้อพี่น้องเดี๋ยวพัฒนาจะเฮ็ดคลิปไปเบิ่งเด้อ ก็จะมีงานอะไร รำนางฟ้ารำแถนเนาะพี่น้องเนาะขอมาเบิ่งเด้อที่จะเฮ็ดให้เบิ่งสิถ่ายคลิปให้เบิ่งประเพณีทางบ้านพัฒนาฟ้านะคะ ฝั่งนี้ก็กำลังเตรียมพิธีตรงนี้ก็จะเป็นลานการแสดงเด้อพี่น้องเด้อ ตรงนี้ก็เป็นลานการแสดงนี้ก็ ส่งงานตอนเช้า ไหว้สวัสดีแซมไซหมายถึงว่าพี่น้อง บ๊ายบาย ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะวันนี้ก็พัฒนาก็ยังอยู่ที่สุรินทร์อยู่นะคะบ้านเกิดเนาะสุรินทร์เป็นคนสวยเนาะ พัฒนาไม่ใช่คนลาวเด้อพี่น้องแดงเนี่ยกำลังจัดเสร็จอีกหน่อยก็จะมีการแสดงตรงนี้ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย เวทีเพิ่นมันจะมืดจักหน่อยนะพี่น้องเนาะแนมบ่ค่อยเห็นเนาะมันย้อนสถิติชีวิตแบบบ้านๆเนาะตามทำตามประเพณีจารีตเนาะของคนสวยของคนกุยของจังหวัดสุรินทร์เนาะลำแถนลำผีฟ้า ผีฟ้าเนาะพี่น้องเนาะต้องมีดอกนี้นะคะไม่มีดอกนี้จะจัดงานไม่ได้นะคะ กำลังจัดพิธีวาง อันนี่ยังก็แดงเนี่ยกำลังจัดเสร็จอีกหน่อยก็จะมีการแสดงตรงนี้ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย เวทีเพิ่นมันจะมืดจักหน่อยนะพี่น้องเนาะแนมบ่ค่อยเห็นเนาะมันย้อนสคลิปไปเบิ่งเด้อ ก็จะมีงานอะไร รำนางฟ้ารำแถนเนาะพี่น้องเนาะขอมาเบิ่งเด้อที่จะเฮ็ดให้เบิ่งสิถ่ายคลิปให้เบิ่งประเพณีทางบ้านพัฒนา อันนี้ก็จะมีการเตรียมการแม่ครัวมีแต่คุณป้าคุณยายคุณป้าคุณยาย
นะจ้า
<laughs> กำลัง
มาได้จ้ามาได้จ้า
อยู่หน้าเตาแต่เช้าเด้อพี่น้อง <laughs> อยู่หน้าเตาแต่เช้าจ้าวันนี้ เช้ามืดเลย นะแบบแก๊สก็มีนะคะแล้วก็คลิปไปเบิ้งเด้อ ก็จะมีงานอะไร รำนางฟ้ารำแถนเนาะพี่น้องเนาะขอมาเบิ้งเด้อที่จะเฮ็ดให้เบิ้งสิถ่ายคลิปให้เบิ้งประเพณีทางบ้านพัฒนาการใหญ่เนี่ยอาจารย์ใหญ่หลานก็เป็นอาจารย์ <laughs> ทำพิธีรำแถนรำผีฟ้าเนาะพี่น้องรำผีฟ้าเนาะ
ฟ้าโมโอผีฟ้า
รำผีฟ้ามอภาษาสวยก็เรียก อันนี้ก็จะมีการเตรียมการแม่ครัวมีแต่คุณป้าคุณยายคุณป้าคุณยาย
มาจ้า
<laughs> กำลัง
มาได้จ้ามาได้จ้า
คลิปไปเบิ้งเด้อ จะมีงานอะไร รำนางฟ้ารำแถนเนาะพี่น้องเนาะขอมาเบิ้งเด้อที่จะเฮ็ดให้เบิ้งสิถ่ายคลิปให้เบิ้งประเพณีทางบ้านพัฒนาการใหญ่เนี่ยอาจารย์ใหญ่หลานก็เป็นอาจารย์